สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูชื่อคุณครูเฟิร์นนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นเนี่ยจะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำ ไหนมีใครอยากทำบ้างคะ
หนู
วันนี้นะคะกิจกรรมของครูเนี่ยมีสี่กิจกรรมเลยนะคะ กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมดอกไม้พิมพ์ลายกระเป๋านะคะ กิจกรรมที่สองจะเป็นกิจกรรมฉีกปะ กิจกรรมที่สามจะเป็นการปั้นแป้งโด กิจกรรมที่สี่จะเป็นพิมพ์ภาพจากก้านกล้วยนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะสอนเด็กๆทำกิจกรรมนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุณครูจะสร้างข้อตกลงกับเด็กๆก่อนนะคะ เด็กๆนะคะ ถ้าเวลาคุณครูสอนเนี่ย เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจฟัง เด็กๆจะทำกิจกรรมได้ไหมคะ
ไม่ได้
เด็กๆจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่ากิจกรรมทำยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆต้องใช้อุปกรณ์อย่างระมัดระวังนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เด็กๆทุกคนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
กิจกรรมแรกนะคะคือ กิจกรรมดอกไม้พิมพ์ลายกระเป๋านะคะ คุณครูเนี่ยจะมีกระเป๋าแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆคนละหนึ่งใบ วิธีการทำนะคะก็คือ
อะไรวะ
นี่นะคะจะเป็นพลาสติกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอาใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ แบบนี้ แล้วให้เด็กๆนะคะ เลือกดอกไม้ที่เด็กๆชอบเลยนะคะ นี่นะคะ เอามาวางแบบนี้ วางตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ ว่าอยากได้ดอกไม้สีอะไร อยากวางดอกไม้แบบไหนนะคะ
ไม่เอาสีเหลืองแล้วกัน
สีเหลืองเหรอ อ่ะ
งั้นหนูเอาสีม่วงแล้วกัน
เมื่อเด็กๆนะคะ วางดอกไม้แล้ว ให้นำแผ่นพลาสติกนะคะ มาวางบนแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ วางไว้ที่พื้นนะคะ แล้วใช้ขวดน้ำแบบนี้นะ ทุบ เด็กต้องวางที่พื้นนะคะ แล้วทุบแบบนี้นะคะ เด็กๆทุกคนเห็นใช่ไหมคะ
เห็นที่บ้านที่แต่ที่บ้านหนูมันมีดอกต้นไม้อยู่ต้นกล้วย
นะคะ แล้วก็ตอนที่เด็กๆทุบนะคะ เด็กๆต้องระวังอย่าให้โดนมือนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะ พอเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ กระเป๋าของเด็กๆก็จะมีลายแบบนี้ เป็นลายดอกไม้
ว้าวจริงว้าวว้าวเลย
ไหนใครอยากทำกิจกรรมนี้บ้างคะ ยกมือหน่อย
หนู
อ่า ต่อมานะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่สองนะคะ
หนู ว้าวเลย
กิจกรรม
ฉันอยากทำ
กิจกรรมฉีกปะนะคะ คุณครูจะมีใบงานแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ คนละหนึ่งใบ
อ๋อไอ้นี่แบบ
แบบนี้นะคะ แล้วคุณครูก็ จะมีเป็นกระดาษนะคะ แต่ว่ากระดาษเนี่ยจะเป็นกระดาษนิตยสารนะคะ กระดาษอันนี้นะคะ คุณครูไม่ได้ฉีกมาจากสมุดนะคะ เป็นกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้ว ให้เด็กๆนะคะ ฉีกกระดาษ แล้วก็มาแปะ บนดอกไม้ห้ามออกนอกกรอบนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ
เห็น
โอเคค่ะ ต่อมากิจกรรมปั้นแป้งโด เด็กๆเคยปั้นแป้งโดไหมคะ
ไม่เคยแต่เมื่อกี้ว่าคิดว่ามันมีดินน้ำมันอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คล้ายๆการปั้นดินน้ำมันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นแป้งโดที่คุณครูทำเอง
หนูเคยปั้นแป้งดู
คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ
นั้น
ปั้นแป้งโดเป็น
นั้นหนูเอาสีทองแล้วกัน
เป็นรูปดอกไม้แบบนี้ เด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้
อันนี้สวยไหมคะ
เอา เอา
สวย
สี
อ่ะ
เขียวแล้วกัน
อ่ะเด็กๆนั่งที่ก่อนนะคะ
เอาสีชมพูครูนั้นหนูเอาดอกดอกนั้นเป็นสี
นั่งที่ก่อน
มองไม่เห็น
ได้ทุกสี
ทอง
ได้ค่ะ ได้ทุกสีเลย
หนูเอาสีสี
อ่ะ ต่อมากิจกรรมสุดท้ายนะกิจกรรมที่สี่
น้องมีเอาสีเขียว
กิจกรรมพิมพ์ภาพจากก้านกล้วยนะคะ คุณครูเนี่ยจะมีก้านกล้วยให้เด็กๆแบบนี้
โอ้ยจะขยับไปหมด
นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกสีนะคะ แล้วก็ปั๊มกับสีนะคะ แล้วมาปั๊มที่กระดาษแบบนี้ ก็จะได้เป็นลายดอกไม้แบบนี้ เด็กๆเข้าใจไหมคะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจตรงไหนคะ
เข้าใจ ได้เข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆนะคะ ทุกคนเลยจะได้ทำกิจกรรมทั้งหมดคนละสองกิจกรรม เด็กๆจะเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ ว่าอยากทำกิจกรรมไหนนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการเลือกกิจกรรมนะคะ เป็นตารางแผนกิจกรรมศิลปะนะคะ คุณครูเนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะคะ ให้เด็กๆแบบนี้นะคะ
หนู
เดี๋ยวจะให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ เด็กๆนะคะ เอาหนึ่งอันนะคะ ติดไว้ที่เสื้อของเด็กๆนะคะ แบบนี้ แล้วถ้าเด็กๆนะคะ สนใจที่จะทำกิจกรรมไหนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำอันนี้นะคะมาหนีบไว้กับกิจกรรมที่เด็กๆเลือก เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำผลงานมาส่งคุณครูนะคะ แล้วก็ให้มาหยิบสัญลักษณ์ของตัวเองแบบนี้ มาเลือกกิจกรรมที่สองโดยไม่ซ้ำกับกิจกรรมแรก เด็กๆเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่านั่งดีๆก่อน เดี๋ยวคุณครูจะแจกสัญลักษณ์ให้นะคะ เด็กๆคะ กิจกรรมแรกนะคะ คือเดี๋ยวคุณครูจะทวนกิจกรรมให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ กิจกรรมแรกนะคะคือ กิจกรรมดอกไม้พิมพ์ลายกระเป๋านะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆทำได้แค่ห้าคนเท่านั้นนะคะ เมื่อเมื่อกิจกรรมนี้เต็มแล้วเด็กๆจะทำไม่ได้นะคะ
จริงเหรอ
ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมฉีกปะนะคะ กิจกรรมนี้จะทำได้สี่คน กิจกรรมการปั้นแป้งโดนะคะ เด็กๆก็จะทำได้สี่คนเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพิมพ์ภาพจากก้านกล้วย กิจกรรมนี้เด็กๆก็จะทำได้ทั้งหมดสี่คน ถ้าอันไหนเต็มแล้วเด็กๆต้องเลือกกิจกรรมอื่น เด็กๆเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครูนั้นหนูปั้นแป้งดู
นั่งลง นั่งค่ะ
แป้งดู ฉันก็ปั้นแป้งโบเหมือนกัน แต่ตาก็ก็ปั้นเหมือนกัน
ใครนั่งเรียบร้อยคุณครูจะให้เลือกก่อนนะคะ
เอาแป้งข้างบนอย่างนี้นะคะ
เอา
อ่าเอาแป้งข้างบน อ่ะหนูนั่งนั่งดีนั่งดีเดี๋ยวโดนมือเพื่อนนั่งดี
เป็นตาแบบนี้ได้ใช่ใช่ เฮ้ยเป็นรูเลยเฮ้ยเป็นรูเลย เอายา
อ่าเด็กทุบได้ระวังมือตัวเองนะอ่าทุบเลย
ทุบดอกไม้ลงไป
เออแบบนี้
ระวังมือตัวเองนะ
ดูด้วยมองดูด้วย
เออดูแรงๆเลย
ใส่แป้ง
เป็นรอย
ว้า
โดนหัว
เละ แต่ว่าเละ เละ
เรื่อยๆค่ะ
ไป นี่ โอ๊ยเจ็บนิ้ว
ลองโดนนิ้วตัวเองนะคะ ลองโดนนิ้วตัวเองนะ
พอแล้วลูกฉีกได้แล้ว
ออกมาได้สีแล้ว
ไอ้
ของพวกนี้ของพวกหนูจัดเตรียมเอง
แบ่งสิ แบ่ง
พอยัง
จะได้เลย
อ่ะ ฉีกกระดาษแล้วก็แปะ
พวกกูก็เลย สิงสิง น้ำตา ที่บ้านฉันมี ที่บ้านฉันมีผู้คุมด้วยเนี่ยก็เออ ผู้คุมก็
ไหนดูสิ
ก้อนหินสองอัน
ก้อนหินสองอันเหรอคะ
คือต้นหญ้า
ต้นหญ้าโอเคเดี๋ยวคุณครูจะให้ส่งนะ
มันสายรู้เลยอะดูสิใหญ่เลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอหมดเวลาแป๊บนึง
ครูคะก่อนแล้วครูไม่เลือก
เสร็จแล้วนั่งรอเพื่อนก่อนโอเคไหมคะ
เลือกเลยครูครับหนีไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะรอเพื่อนๆก่อนโอเคไหมคะ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก
สวยงามมากเลยคุณนาย มันเหมือนสายรุ้ง
เหมือนสายรุ้งใช่ไหม
แกะน้ำตาเลยครูคะเลยครูคะ
ทำเค้กเหรอคะเค้กสีอะไรเค้กสีอะไรดี
แล้วค่ะน้ำตาลแกะน้ำตาล โอ้ยแกะไม่ได้
แกะไม่ได้เหรอแกะไม่ได้ก็ปั้นใหม่
เข้าตาเลย
ปั้นรูปอะไรคะลูกดอกไม้ใครปั้นดอกไม้เป็นบ้าง
รู้จักอะไรรู้จักป่ะ
ดูที่ใครวันนี้ใครจะปั้นดอกไม้สวย
ไม่รู้จัก
เด็กทำเก่งมากเลยนะคะเนี่ย
ติสีหมดเลย
หยิบเลยเอามือหยิบเลย
โอ้ยมันแข็งอ่ะ
มันแข็งเหรอไหนคุณครูดูหน่อย นี่ไงใส่ เอาสีอื่นบ้าง
มันเหมือนสลามอะไรสักอย่างอ่ะ มันเหมือนสลามอะไรสักอย่าง
เหมือนสลามเหรอคะ
ใช่อ่ะเหมือนเลยอ่ะหนูดึงไม่ได้โอ้ครูมาดูนี่ก้อนใหญ่มาก
ดึงไม่ได้ ใหญ่มากเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะค่อยๆลูกค่อยๆเก็บเก็บเก็บอุปกรณ์ใส่ ที่ไว้ หยิบได้ไหมลูก
ถูกมาก ต่อไปเดี๋ยวเราตัวได้แล้ว น้องขวาคุณขวาไม่ทำอะไรอ่ะ
เด็กๆทำกิจกรรมนี้เป็นใช่ไหมคะ เป็น
หนูเอาดอกไม้สี หนูเอาดอกไม้สีเหลือง
เด็กๆต้องระวังอย่าให้เปื้อนมือนะคะแต่ถ้าเปื้อนก็ไม่เป็นไร
แป้ง ใช่อะเหมือนแป้งเลย
อ่ะเลือกเอา ทำเลยค่ะเด็กๆทำได้เลยนะ ชอบสีไหนหยิบทำเลย
ตกเลยอ่ะ ลมแล้วมันผิดเลยอ่ะ
แล้วก็ปั้น
ผิดแล้วได้ไงวะเนี่ยสีขาว
อ๋ออันเล็กก็ได้นะอันเล็กก็มีเปลี่ยนได้นะคะลูก
สีขาวต้องมีเราต้องมีเลย
ชอบสีไหนจิ้มเลย
เอาลูกแต่ว่าต้นนี้ต้องมีตา แล้วก็อันนี้อันนี้
อันนี้
โอ้ยเป็นไม่มีใช้ยาสีชมพูอ่ะ
ได้ไหมอ่ะได้สีม่วงไหมลูก
ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเอาอีกเอาสีเอาสีอะไรอีก
นี่เธอฉันขอ
เอาสีอะไรดีคะ เอาจิ้มเลย นะ
ตาหมีมันต้องหน้าตาแบบนี้
ต่อแถวค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องต้องต้องต่อนะคะต่อแถวต่อแถวอ่ะหนูไปต่อแถว
ต่อแถวก่อนลูก
นี่หนัง
ต่อแถวนะ
ตัวอะไรอ่ะไข่ดาวอ่ะ ตรงนี้เหมือนไข่ดาวแต่นี่คืออะไร
อ่ะนั่งลงนั่งลงค่ะ
เด็กนั่งลงนะคะ ใครเสร็จแล้วนั่งลงนะ
เดี๋ยวผมทำของตัวเองฟังนะ เคสมานี่
ค่ะ เกมเธอเป็นสี
นั่งลง
เปล่า
พี่เป็นต่อ
นี่ดูนี่ เธอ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 อยากได้ไอ้นั่นไหม
จำผลงานของตัวเองได้ไหมคะ
เด็ก
ให้เราใช่ไหม
ไม่ยาก ไม่ มันเหมือนมะเขือเทศเลยอ่ะ แต่ โคตรนุ่ม จะเล่นไหมล่ะ ไม่เล่นอ่ะ แต่เราแค่
อ่า เด็กไปนั่งรอตรงนั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้เพื่อนๆทำเสร็จเราจะได้เลือกกิจกรรมใหม่นะคะ ได้ เดี๋ยว
ต้องนั่งรอ
ต้องนั่งรอนะคะ อ่าเด็กชายเลยครับ
ใช่มันนะคะเสียงทองคำก็เลยเล็กแต่ก็เลยใหญ่ เมื่อกี้ของฉันอ่ะ ไปเลยเธอ ความเราอย่างเละของฉันทำไข่ดาวอยู่เลยดูดิใช่ ไหนอ่ะไม่มีเลย งาน โอ้โหสวยที่ไหน
อ่า
โอ้ ใช่เป็นหัวนักคุณเลยอ่ะ
อ่ะมานั่งรอเพื่อนก่อนนะคะ
นั่งนั่งตรงนั้นก่อนครับนั่งก่อน
นั่งรอ
รอแป๊บนึง
ไข่ดาวเลย
อ๋อเปิดเพลง
หาที่จะเชื่อ
อ่าไปนั่งรอตรงนั้นนะครับ
โอ้ ครูคะมันเหมือนไข่ดาวเลยอ่ะดูสิ
เด็กหญิงอะไรคะ
ดาวเบอรี่ คาเลอร์ดิ ไข่ดาวต้องดูกัน มันเหมือนลูกก็เลยอ่ะ
บุญอะไรครับ
ไข่ดาวอะไรเนี่ย เคยมาอีก
อ่าอ่าไปนั่งรอตรงนั้นนะคะไปนะคะ เด็กชายอะไรครับ
แค่ก็วิ่งมาจะดูจีนะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วทำฝั่งต่อไปค่ะ ฝั่งต่อไป ใส่ดอกไม้ก่อนเนา
ได้ไหมลูก ได้ไหมครับ
อ่าไม่ต้องใส่ดอกไม้เลยค่ะใส่ดอกไม้เลย
โอ้ยมันออกแล้ว
ระวังโดนมือลูก
เออนี่มันดอกตะวันเหรอ
ต่อไปทำฝั่งนี้
ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าดอกทองอวย
ไม่มันอยู่ตรงนี้อ่ะขอเอาที่ก่อน ลมมันสอด ข้าวหลังบ้านจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้วเหรอ
หนูก็ฉีกแกะเลย
โอเค
มือจะแตกแล้ว
ทำดอกไม้เหรอฉีกได้ไหมลูก
โอ้
คะ
เดี๋ยวหนูทำอันนี้เสร็จหนูจะเอาเลย
อยากเอาอีกเหรออยากทำอะไรลูก
แต่วันนี้น้องอยากได้เอาอันนั้น
โอเค
ครูหนูจะเอาอันนั้น
อยากเอาอันนั้นโอเค
อยากเอาอันนั้น
อ่ะทำอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ โอเค จริงๆฉีกกระดาษได้ไหมลูก
ได้
ไหนไหนฉีกให้ดูหน่อย
ได้ไหมครูครู
ใช้กาวเปื้อนมือเช็ดมือได้ไหม
ครูดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวมันเปื้อน
ได้ไหมครูถ้ามันยาวก็ทำแบบนี้เลย
อ่าได้ได้
เย้
ไปเลยถ้าถ้าเปื้อนมือเช็ดมือนะลูก ไหนใครฉีกกระดาษไม่ได้ไหม
ดูที่กระดาษ
ฉีกอ่ะ
มันฉีกไม่เป็น
ฉีกไม่เป็นเหรอ
เดี๋ยวเราฉีกให้เอาไหมเอาเลยเดี๋ยวเราฉีกให้มาเดี๋ยวเราฉีกให้ไหม
มือตัวเองนะ
ทำตรงนี้หล่นเลย
โอ้หนูฉีกไม่ได้
ฉีกไม่ได้เหรอทำไมฉีกไม่ได้ลูกมันเป็นอันใหญ่เหรอถ้าเวลาฉีกมันก็นี่น่าเด็กฉีก
นี่
ได้แหละแล้วก็ดึงออกเนี่ยก็จะได้แล้วแบบนี้
จะเปิดได้ตรงนี้ต้องทำ
นะ
ให้เสร็จแล้ว
โอ้
โอ้ย
จะไปตรงนี้โอ้ย
เปื้อนมือแล้วลูกทำดีๆทำดีๆทำดี
โอ้เด็กยากด้วยอ่ะ
ๆเอาแปะเร็วๆเร็วๆไม่เสร็จ
เฮ้ย
เอาได้ทุกอันเลยนะเอาเลยได้ไหมฉีกได้ไหมผสมกันเหรอ
เดี๋ยวไปล้างมือไปก่อนจะไปล้างมือ
เสร็จแล้ว นี่
อ่ะเลือกเลือกเลยเอาอันไหนก็ได้ เพราะที่เด็กอยากอยากเอาเลยมีอันเล็กกับอันใหญ่ เด็กๆอยากได้อะไรเลือกเลยเยอะเลย
ดอกไม้คะ
อ่ะเลือกเลยครับ
อยากจะสไปเดอร์แมน
ดอกไม้ลูกอ่าถ่ายรูป
ก็จิ้มสี เลยอันไหนก็ได้ลูก
เลยอ่ะ
จิ้มเลย นี่ไงเปลี่ยนอันก็ได้ไหมลูก
ระวังมือนะระวังมือ หลายๆดอกเลยนะคะ
ระวังเปื้อนเสื้อนะคะต้องระวังห้ามเปื้อนเสื้อด้วยนะ
เห็นไหมโรงเรียน
จิ้มสีจิ้มสีเอาสีไหนก็ได้
นี่ไงอันนี้ก็นี่ดอกไม้เนี่ยดอกไม้
สไปเดอร์แมน
นี่ก็ดอกไม้ดอกไม้นี่ดอกไม้นี่ก็สวยสีขาว
โอ้ อยากจะสไปเดอร์แมน
เออแบบนี้อ่ะ เอาอีกเอาอีก
ยังไม่ได้
เอาเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเอาอันใหม่ เอาอันนี้ไหมนี่ ต้องเอาอันใหม่ลูก
ถึงกับสไปเดอร์แมน
ไม่เป็นไรไม่ต้องลบไม่ต้องลบทำไปเลยลูก
สไปเดอร์แมน
อ่ะโอเคจิ้มเลยจิ้มสี
สไปเดอร์แมน
จับตรงๆเออ
สไปเดอร์แมนบิงสไปเดอร์แมน
จับตรงๆเอาเลย
โอเคแล้ว
ไหนดูพี่ได้ไหม
หยุดสักที
เอาเลยเอาเป็นสีก็ได้นะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อันนี้ค่ะหนูเป็น
ไม่ไม่ต้องลบลูก ทำไปเลย
ไม่ได้พูดชื่อตรงไม่
ดอกไม้ดอกไม้อ่ะ เด็กๆทำได้นะคะ
สไปเดอร์แมน
ทำได้เนาะจิ้มเลยลูกจิ้มไปเลยไม่เป็นไรทำไม เออนั่นแหละ
โอ้ยก็
เยอะไปลูกเป็นสีไหมเอาสีไหมเราไม่เอาหรอ
เลือกมือพี่ด้วย
อย่าปั๊มตรงนี้นะลูก
จะไป
แล้วก็นั่งรอกับ นั่งรอกับ
แป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
ไปไปรอกับครูฮานเลยค่ะ ไปรอกับครูฮาน คะ คุณครูถ่ายคลิปค่ะ ไปนั่งรอกับคุณครูฮานเลย
นั่งรอนั่งเฉย
ไม่ได้ ไม่ได้ถอน
ฮะ
อะไรสีม่วงกับสีเขียวอ่ะ เอาสีม่วง แม่หมูเกงสีม่วงมึงได้
แล้วก็นั่งรอกับคุณครูนะลูก
ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เขียนชื่อตัวเองเป็นไหมคะ ไม่เป็นใช่ไหมอ่ะดูนะ
เฮ้ยฉีกแค่แล้วนี่ฉีกแค่แล้ว ขอบคุณนะ
ใช่คะ
ไปนั่งรอกับเพื่อนก่อนนะใช่ไหม
ไปนั่งรอ
ปิดมือเลย ครูเหนื่อยแล้วอ่ะดูดิ ครู เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเขียนชื่อก่อนนะ
เหนื่อยแล้วอ่ะครู เหนื่อยแล้ว
อ่าไม่ต่อแถวของ เดินมานี้
เหนื่อยแล้ว แต่เราอยากเล่นอีก
อ่านั่งลง
อยากเล่นบิงเบาอ่ะ
ต้องรอต้องรอใช่ไหมคะ
เป็นตุ่มอะไรเนี่ย เกาดิงไป
อ่า
ไม่ใช่ให้ฉันถ่าย
คุณ นามสกุลอะไรคะ
ที่ขาเราไม่ตุ่ม
ตอนนี้นามสกุลอะไรคะ
พักทอง ใช่ไหม
ชื่ออะไรคะ
มองมองกล้อง
เขียนชื่อเอง
รูปอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
รูปรถโอ้โหรถจะไปไหนเนี่ย
แล้วจะไปเที่ยวอะไรมัน
ขึ้นได้ไหมขึ้นไปกับเพื่อนไหม ขึ้นไปกับเพื่อนเปล่า
หนูทำยังไม่เป็นแต่จะดี
ไม่เป็นไรค่ะ
ฟิวครับ
ตัวอะไรเนี่ย
ใช่
เลยหมดเลย
ทำภูเขา
ฮะ อะไรนะ
แต่ได้
อะไรนะ
ไม่ใช่มัน
เขียว
อะไร ไฟ
ต่อไปเด็กชายอะไรคะ
ไม่ใช่มันจะร้อน
นามสกุล
ชื่อตัวเขียนอย่างนี้มาดูนี่เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู
เว้ย
อ่าไปนั่งอยู่ ได้
จะไปล้างมือกันเนาะ ใช่เดี๋ยวต้องรอไปพร้อมกันรอเพื่อนๆด้วย
หนูได้ใช้สีแต่หนูเอื้อไม่ได้
เอาเยอะไหม
ก็ไปนั่งรอ
โอ้นี่ อุ้ยมันจะลาย โอ้ยมันจะ
เขาเขียว
คุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ ก็แต่ละคนเนี่ยมาเล่ากิจกรรมที่ตัวเองได้ทำนะคะ เล่าผลงานของตัวเองไหนใครอยากเล่าก่อนยกมือขึ้น
หนู
อันนี้ ปั้นเป็นรูปอะไรคะบอกเพื่อนหน่อยเร็ว ดอกไม้ ดอกไม้สีอะไรคะ อันนี้คือดอกอะไรลูกอันนี้ปั้นดอกอะไร ดอกมะลิเหรอคะ อ๋อ น้องปั้นดอกมะลินะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วลูก พี่เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไร ทำเป็นรูปอะไร ยืนยืนยืน เราให้เพื่อนฟังหน่อยว่าหนูทำเป็นรูปอะไร
หัวหอม
ใบไม้ใช่ไหม ใช่ อันนี้เพื่อนทำเป็นรูปใบไม้ อ่าอันนี้เพื่อนทำเป็นดอกไม้ ดอกอะไรคะลูก ดอกอะไรคะ อีกอันนึง
ฟิวคะ
เราเป็นรูป อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยลูกว่าทำเป็นรูปอะไร
นายนั่นแหละก็บอกนายนั่นแหละ
ดอกไม้ มีดอกอะไรอีกไหม
นายนั่นแหละบ้าบอนายนั่นแหละ
ไฟเหรอ
เพื่อนนาย
มีอะไรอีกครับ หมดหรือยัง นก อ่ะเล่าผลงานให้เพื่อนฟังหน่อยเร็ว เอาไปครับ
รูปดอกไม้
รูปดอกไม้ และอันนี้ล่ะ นี่ทำทำยังไงครับทำเป็นรูปอะไรบอกเพื่อนหน่อยเร็ว
รูปดอกไม้
ดอกอะไรคะลูก ดอกอะไรบอกเพื่อนหน่อยซิว่าทำดอกอะไร ไม่รู้ โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ค่ะนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะนำที่หนีบนะคะมาติดไว้กับที่เดิม แล้วให้เด็กๆต่อแถวแล้วก็ไปล้างมือทำความสะอาดนะคะ